สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kappa Style นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ มาชม รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าย Audi นะครับ Audi e-tron Sportback ห้าสิบห้า quattro นะครับ จะมีความน่าสนใจยังไง ลองไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับค่าตัวเจ้า e-tron Sportback นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ความพิเศษของเจ้ารถคันนี้นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ แรงม้าสูงสุด สามร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตร แต่ Boost Mode เนี่ยสามารถเร่งกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงถึง หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรครับผม สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมไอออนความจุ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ขนาด สามร้อยเก้าสิบหก โวลต์นะครับ ทาง Audi เคลมว่า ชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ สูงสุด จากการใช้งานจริงมาหลายเดือนนะครับ จากที่ผมจดบันทึกเอาไว้ การชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย สามารถวิ่งได้เฉลี่ย สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึง สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ที่ความเร็วปกติใช้งานทั่วไปนะครับ ในโหมดการขับขี่แบบธรรมดา สำหรับการขับขี่นะครับเจ้า Audi ทำได้ดีนะครับ ระบบช่วงล่างไม่แข็งกระด้างนะครับ ด้วยความที่ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ จะรู้สึกถึงผิวพื้นถนนได้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังสามารถซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนอัตราเร่งเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแรงดึงจาก Instant Torque เนี่ยโอ้โห ทำได้ดีมากๆครับ น่าตกใจทีเดียวครับผม ถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็นจังหวะที่เราสามารถเดินทางออกทางไกลได้ หรือมาแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามชมและ อี พี หน้าโปรดติดตามนะครับทางช่อง Kappa Style สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม